ก็สวัสดีชาว onepunchman กันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พบกับยาหยีผู้แทนจากซาวาดะ เนื่องจากซาวาดะเนี่ยป่วยไม่สบาย เสียงหาย ก็เลยได้พบกับยาหยีแทน วันนี้เนื่องจากเป็นวันแรกที่จักรพรรดิเด็กเนี่ยเข้ามา เออ แล้วเราเนี่ยยังไม่มีคอหลักที่เป็น UR เลย เราก็เลยจำเป็นต้องใช้จักรพรรดิเด็กในการเป็นคอหลักของเราอ่ะ มาดูกันว่าเราจะสุ่มได้กี่ใบ เพราะปกติแล้วเนี่ย ยาเนี่ยเป็นคนที่สุ่มค่อนข้างดวงดีแน่ถ้าพูดแบบนี้อยากรู้จัก ไอ ดี เราแล้วใช่ไหม ไอ ดี เราเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่งพระคัมภีร์เนี่ยยังไม่เคยเติมเลยเออ วันนี้เราก็เลยมาอยู่กับ ไอ ดี ซาวาดะก่อนนะคะ อ่า อ่า ตอนนี้ตั๋วดำเรามี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ใบ ยัง ยังไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบใช่ไหม เราต้องทำยังไง ซื้อค่ะ ไม่มีอะไรก็ต้องซื้อเนาะ ซื้อกี่ใบดีคะ คุณซาวาดะเสียงหาย
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ไม่ครบ <laughs>
ไม่ครบ อ้าว ทำไงดีทีนี้
ไม่ให้
ซื้อไปทั้งหมด สามสิบสาม ใบ อ่ะ ยังไงก็เพียงพอแล้ว ตอนนี้เรามีหินพัฒนาฮีโร่
พัฒนา
UR เนี่ย สองหินแล้วนะ ขอแค่ให้ลูกแก้วออกเร็วๆ เราก็พร้อมที่จะปลุกตื่น มาดู สิบ ใบแรก ไปเลย let's go มาไหม มาไหม เอ๊ะ จะชะจึงชะจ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 ะ ออกสิบใบแรกนี่ฮาเลยนะคะท่านผู้ชม
เออ
เอ๊ะ เอ๊ะ อ่า ไม่ใช่
ลูกแก้วมาสิบใบ อือหืออือหือ
อ้าว
ยังไม่ได้
น้องสเน็กมาทำไมคะเนี่ย อ่ะกดข้ามเลยเลยกันเพื่อให้เป็นการเสียเวลา สิบใบที่สอง
อือหือ ทำไมมันค้าง
จะรอดไหมเนี่ย อ่ะโลที่สามให้เจ้าตัวเป็นคนสุ่มดีกว่านะคะ โลที่สาม
อืม <laughs>
มันต้องกดแค่เสียงไปเดี๋ยวก็โลหนึ่งโลสองโลสามต้องดี
อืม มันค้างทุกอัน
ไม่ไหวนะพี่ไป
เอ้า
ออกเลย ขออภัยด้วยนะคะ มาจับโทรศัพท์เขาทีเดียวบรรลัยการช่างเลยค่ะ
หลุดเฉย
จับทีเดียวหลุดออกไปเลย อ่ะ โลที่ไหนแล้วเนี่ย อ่ะ เรามาเริ่มโลที่สี่กันเลยนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มเลย เอ้ยไหน ได้ไหม ได้ไหม ค้างนะ ค้างแบบนี้จะหลุดไหม โอ้ ยังไม่ได้
ถ้ามันได้สีฟ้ามันมีโอกาสได้ลูกแก้วแล้ว อืม
อ่ะ ไปต่อโลที่ห้า กดข้ามไปเลย คุณสวัสดะ
กดข้ามเลย เอามือเติม เฮ้ย ลูกแก้ว แน่นอน
ลูกแก้วไหมอ่ะตัวอะไรเนี่ย
ไม่ต้องมัด ร่างแรก
ฉันยังต้องเรียนพิเศษอีก ขอกลับไปก่อนได้ไหม ไปไหนคะ
<laughs>
ไปทางไหน กลับไปทางนั้นเลยค่ะ
อะไรเนี่ย
มาทางไหนกลับไปทางนั้นนะคะ เนาะ
พี่ยังไม่เคยได้ร่างแรกเชียว
พี่ไม่เคยได้ร่างแรกหรอคะเนี่ย โอ้โห ซาวาดะ เอ้ย คุณซาวาดะ
โอ้
อ่ะ มาดูโลที่หกกันนะคะ
ไม่ออกก่อนการันตีเถอะอยากได้แฟลชพาร์ทสอง
ข้ามดีกว่า อุ้ย
โอ้ได้หิน
อุ้ยได้หินเฉย อุ้ย
หินมันล้นแล้ว
ได้หินเฉย แปดพาร์ทสอง
แฟลชพาร์ทสองไม่มีตั๋วสุ่มอยากได้ลูกแก้วเลย
ก็ยังไม่มีลูก อุ้ย เอาเก็บไว้ไง เดี๋ยวมันจะมาอีกรอบแพดแฟดพาร์ทสองอ่ะ มันจะมาหลังเด็ก อุ้ย ทำไมเราดวงดีขนาดนี้เนี่ย
โอ้โห โลที่เท่าไหร่ได้ นะ
โลที่หก
โลที่เจ็ดเนี่ย อยากได้หินลูกแก้วลูกแก้วดิ
อันนี้โลที่เจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า เห็นไหมเข้าใจตรงกัน
ออกไปดูดิ
อันนี้โลที่แปด
ออกไปดูก็ได้ฮะเรา
เราจะให้ได้ร้อยโลก่อน สิบโลสิ สิบโลเป็นร้อย สิบสิบเป็นหนึ่งร้อย
ร้อยใบ
ใช่ ร้อยใบสิบโล นี่ มาอีกแล้ว โลนี้แหละ มาแน่นอน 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 จะได้อะไรมาดูกัน เฮ้ยอะเฮ้ยอะ ขันแม่นออกยากปานนี้ ไอสิเอาเจ้าละเนาะพี่เอ้ย
อืมลองเพลงเฉย
สบสวดาบอกว่า
อืม
ซาวาดะรับไม่ได้ <laughs> บรรลัยการภาคเลยดิ
อยากได้ลูกแก้ว โอ้โห โอ้
โอ้โห เป็นบุคคลที่แบบหมานมาก
หินล้น
หมานหิน
หินล้น
เพชรพลอยไม่ต้องเอาค่ะ
ออกไปดูดิมันกี่พันแล้ว
อีฉันต้องการหินค่ะ ไปดูตรงไหนคะ
นี่ไง สุ่มไปร้อยสิบใบแล้ว
ร้อยสิบใบ
เราได้หินเท่าไหร่
ได้หินมาสองเหรียญ เพิ่มอีกสอง
มันเกินแล้วเนี่ยมันเกินแล้วเนี่ย
เออ เก็บไว้ เก็บไว้ หินมันสำคัญ
หาย หินโคตรเดียว
เพราะสิ่งที่ฉันมอบให้เธอ คนใจหิน <laughs>
โอ้โหพี่ว่าการันตีแน่นอน
อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ไม่การันตีแน่นอน
เรียบร้อย
ได้ใครก็ไม่รู้ค่ะ
เรียบ
<laughs> สงสัยเราเป็นคนรักเด็กนะคะ รู้สึกว่าจะมาเหลือเกินไอเด็กร่างแรกเนี่ย
อืม
เป็นคนรักเด็กหัวใจหิน
ร้อยยี่สิบใบแล้ว
อ่า ปกติเราได้ที่ร้อยหกสิบใบ รหัสเรานะ ได้อะไรอะ ร้อยหกสิบใบคือได้เลยจำได้
โอ้โห
ได้แฟดเนี่ยแหละ ร้อยหกสิบใบ
ร้อยสามสิบไม่ออก การันตีชัวร์
พร้อมใจกัน
การันตีชัวร์ร้อยสี่สิบแล้ว
ไม่เป็นไร
ตัวดำกู
ได้ได้อยู่ได้อยู่ ได้แหละต้องได้แหละมันต้องได้แหละต้องได้ต้องได้ได้ไหมได้ไหมหนึ่งไม่ได้ ทำใจดีๆไว้นะ
อืม
พร้อมหรือยังทุกคน พร้อมไปโลที่ร้อย หกสิบหรือยัง เราจะได้ร้อยหกสิบอีกรอบไหมคะ ฮึบนะฮึบนะอ่ะฮึบ
ไม่ได้จะออก ดูตรงนี้เที่ยวไม่ออก
โอ้ยเป็นจะแตก
ไปดูก่อนไม่ใช่ร้อยแปดสิบแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ ทำไมมันได้ยากจังอ่ะ ออกไปก่อนเหรอ กดก่อนกดตรงนี้ก่อน ร้อยเจ็ดสิบแล้วไม่ออกหรอกพี่ นอนกลับขออภัยเจ้าค่ะ เนื่องจากว่านอนหมานหินเกินไป
พอแล้ว ครบแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ครบร้อยเจ็ดสิบไม่ใช่หรอ
อีกโอ้อีกมาอีกโลเดียว
ถ้าไม่ได้ร้อยแปดสิบนี่ฮาเลยนะ มายังตอนนี้ อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าจะได้ไหมฮึบฮึบฮึบมามาใช่ไหมมาใช่ไหม มาใช่ไหม มาจริงๆด้วย มาทำไม มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะ
มา โอ้โห
มาจริงๆด้วยทุกคน เธอมาทำไมตอนนี้ มาทำไม มาทำไมไอ้บ้านน่ะ
อืม มันมาโลที่ร้อยแปดสิบ
มาที่โลร้อยแปดสิบพอดีแล้วเธอมาทำไมตอนนี้ล่ะ
มารับหมดเลย โอ้โหได้ลูกแก้วสอง
อ๋อ เป็นไงล่ะได้ลูกแก้วสองอันร้อยแปดสิบเซอร์ไพรส์
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์แบบนี้ซาวาดะบอกว่า ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ก็ได้นะยาหยี
เอาไปปลุกตื่น เรื่องหาจักรพรรดิ
เลื่อนหาเด็กกันก่อนนะคะนี่ไงเจอเด็กแล้วบุกตื่น เปิดใช้ ตึ๊ด ตึ๊ด นี่น่ะ
เรื่องมีสอง อันนี้มีอยู่เท่าไหร่
นี่น่ะ
เราเหลืออีกตั้งสี่ก้อน
หินเรานี่คือแบบเยอะแยะเลย บ้านพี่มีแต่หิน
ลูกแก้วก็ไม่ได้ใช้อีกลูกหนึ่ง
เพชรพลอยไม่มี มีแต่หินล้วนๆ ลูกแก้วก็มีสอง บ้านพี่มีเหลือๆ โดยเฉพาะเหล็กร่างแรก เหลือๆ
ไปดู
อ่ะ
เข้าทีมเลย
ไปดูกันนะคะ จัดเข้าทีมเลย let's go จัดทีม อ่ะจักรพรรดิเด็กแทนใครแทนใคร แทนปู่บอมอยู่แล้ว นี่ ทีมก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้เจ้าของรหัสเนี่ย ให้ซาวาดะเนี่ย มาจัดการเองเลยว่าจะทำแบบไหน จะทำในรูปแบบไหน แล้วมารอติดตามชมใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ถ้าอยากดูของยาหยีก็คอมเมนต์ไว้เลย สำหรับวันนี้ยาหยีขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย